ได้เวลาไอ้เหี้ยกูจะเป็นแบบ อันดับหนึ่งของโลกใบนี้ โอ้ย อื้อหือ โอ้โห โอ้ไปรวยที่หลังเลยนุ่น ตอนนี้ขอรวยก่อน ไอ้เพื่อนตอนที่กูแจกไอ้แม่นอนกูได้แบบคุยตามเยอะเลยโอ้โหร้อนว่ะ
ดีดิ
เจ๋งอิ่มเพื่อน หวานเจี๊ยบ หัวเยี่ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ปิดแบบ กูจะได้ฟังสมัยตัวเองในใจ หัวเยี่ยว ได้เวลาไอ้เหี้ยกูจะเป็นแบบ อันดับหนึ่งของโลกใบนี้ โอ้ย อ๋อ โอ้ไปรวยที่หลังเลยนุ่น เชี่ยแม่งเสียงไมค์กูโคตรเบาอ่ะในไลฟ์อ่ะกูนั่งดูยายตัวเองอยู่น่ะ เออ
เพิ่ม
มันเบาจริงเหรอทำไมวะกูปรับจริงปรับมาตรงนี้มันก็ดังเกิน เดี๋ยวนะปรับโอ้ยเชี่ยผมเข้าตา แล้วระดับเสียงกูปรับก่อนเพิ่มประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันเบาไปเพื่อนดูให้หน่อยเดี๋ยว ปรับใหม่ออกให้ลั่นเลยบูทใหม่เต็มบบ หนามาอย่างนี้ละ เปลี่ยนไป ฉันเป็นใคร เสียงเบาไหมครับเบาไหมเดี๋ยวกู ร้อนจัดเลยโอ้ย คอมเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยปิดเสียงเกมแบบไม่ไหวแล้วรำคาญหู ไม่มีความทนพอแล้วมันจะดังให้กูไหมเนี่ย เอ้ยมีคนมาดูเว้ยใครไม่รู้เว้ยรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่มาดูโอ้ร้อน เปิดเสียงก็ได้อันหนึ่งก็ได้ เสียงเบาไหมอ่ะดูให้หน่อยดิเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อืมไม่เบา
เบา ไม่เบาอ่ะทำไมกูดูมันเบาวะ
อืมไม่เบา
ไม่เบาอ่ะทำไมกูดูมันเบาวะโอเคไม่เบาละ yes สวย โอ้ยได้แล้วพี่ กูรู้ว่ากูเอาไปแปะหน้าอยู่เพจตัวเองเนี่ย จะโดนพวกมารุมทัวร์มันนะพวกขี้แค้น มาพร้อมเล่นละสวยเล่นอะไรดีอ่ะมาถึง กูมาเล่นอะไรอ่ะ
เอ้ยตู้อะไรอะทรงมาเหรอ
ยังไม่มายังไม่รี โลหนึ่งเว้ย รีไม่ลง แม่มึงไม่น่ารีเลย เดี๋ยว
ตู้อะไรมา
เราใหม่ตัวใหม่มามันจะมีตัวแบบมดมาเฮ้ยเอาไว้ดีกว่า เปิดเอฟเฟกต์ตอนเครื่องค้างหน่อย ไม่ได้ค้างอืด
โบลี่50 โลสักลุงไม่มาเลยวะ0.1อะ
มอนเด่นน่ะ อีโวได้100% ใช่ ไหม อ๋ออีโวเป็นร่างตื่นเหรอ
เออ เพื่อน
นะจีก็ไปดิ เอากู
เพื่อน
ไม่เห็นไม่เห็น อยากไปทะเลว่ะ อยากไปทะเลแบบ ที่นอนมันแพงอะ
เพื่อนเวลาไลฟ์เราต้องแฮชแท็กเกมด้วยไหมฮะ
ก็แท็กไปแล้วไงเพื่อนเอออะไรเนี่ย
ไหนแท็ก
อ๋อเหรอแท็กไปแล้วเดี๋ยวตั้งค่าแท็กไปแล้วแท็กในนี่ไปแล้ว แท็กว่าอะไรวะ
อืม
เนี่ย Roblox อ้าวเฮียลืมแท็ก
อ่ะมึงดูพวกนี้
สวย แล้วแก้ได้ไหมอ่ะมันแก้อะไรได้ไหมแก้ไปเลยตอนนี้ ได้ปะ
ไม่รู้อะ
ได้ โอเค let's go แก้ละเฮ้ยเอาเฮียมาเฉย เอ้า
โอ้โห40 โล
มันมากี่ตัวเมื่อกี้เห็น สองตัวเลย ไหนใช้นี่อ่ะ ไอ้ใจ โอ้ย เพื่อนคือแบบกูมีอะไรให้ฟังไหมคือไอ้เนี่ยเล่าในไลฟ์นี่แหละคือมึงเป็นเหมือนกูไหมกูมีความรู้สึกที่แบบว่าสมมตินะครั้งหนึ่งมึงกูรู้เคยมึงเคยมีแฟนแบบว่า feel แบบว่าอ่ะมึงแบบ มึงอยู่บ้านเงี้ย มึงอยู่บ้านแต่แฟนมึงแบบไปเที่ยวอ่ะมึงรู้สึกยังไงแบบว่า
อืม
ยังไงอะแบบปกติไหมแบบว่าเออแฟนไปเที่ยวก็โอเคยินดีแฟนไปมีความสุขอย่างเงี้ยแบบกลับบ้านมาคุยกับเรามึงคิดยังไงไหมแต่แบบ อาจจะคิดอย่างเงี้ยนะแต่ในมุมมองกูแบบว่าถ้ากูอยู่ตัวกูเองอยู่บ้านนะแต่ถ้าแฟนไปเที่ยวเงี้ยมันรู้สึกแบบ มันน้อยใจอะเพื่อนแบบมันนอยแบบยังไงไม่รู้ไม่ถูกแบบว่าเออแบบไม่อยากให้เขาไปข้างนอกอ่ะ อยากให้เขาแบบอยู่บ้านแล้วคุยกับเราอย่างเงี้ยแต่พอเราเองอ่ะพอเราเองออกไปข้างนอก
ก็คือ มึงจะกักขังเขา
แต่เขาอะอยู่ในบ้านแล้วเราไปข้างนอกอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบว่าเออทำไมไม่เข้าใจเราเราแบบนานๆทีมาอย่างเงี้ยแล้วมันเห็นแก่ตัวแล้วเขาคิดเนี่ย ก็เป็นอย่างเงี้ยแบบกูไม่รู้ว่ามันแบบแปลกอะยิ่งครั้งแรกแฟนกูไปเที่ยวแบบกูรู้สึกแบบว่า ยังไงไม่รู้พูดไม่ถูกแบบ ไม่อยากให้ไปอยากให้อยู่บ้านอะแล้วแบบไปนานมากเลยกูอยากให้อยู่บ้านเนี่ย
พักผ่อน พักผ่อนเพื่อนไปกักขังไม่ดี
เอ้ยเมื่อกี้มันใช่นี่ปะ
50 โลไม่ได้สักลุง
รถกลับป่วยเลย ยิ่งให้เห็นแบบลงโซเชียลแบบเออไปเที่ยวอะไรเงี้ยกูยิ่งแบบไม่ชอบเลย ไม่รู้ว่าแต่ก็ยินดีกับความสุขเขาไว้
คนไปเที่ยวไปหยุดเขาอีก
ไม่รู้ว่าแต่มันก็ห้ามไม่ได้อะคือเขาต้องไปอะเราจะพูดยังไงมันก็ต้องปล่อยเขาสุดนี้ทิ้ง พูดไปก็ไม่ได้ขึ้นมาเขาก็ไปอยู่ดี
ก็เพราะมันปกติไงเพื่อน
ไหนวะชัยนี่กูเนี่ยกูจะย่อยเฮ้ยเพชรจะหมด เพชรจะหมดครับเพชรจะหมดขอโลเดียวไม่ให้ยูตาบับกากขนาดนี้
อ้าวยังไม่ได้เป็นลูกอีกเหรอ
0.1มา ได้แล้วแต่จะเอาชัยนี่ตัวชัยนี่ อะไรก็ได้สักตัวหนึงจะไปย่อยเป็นรีโล
เบอร์ อะไรอย่าง
อืมไว้แล้ว โอ้โห อือหือเนี่ยชัยนี่ออกเกียวเซนเนี่ย
พี่ไปดูไปส่งดูแล้ว
เป็นใจไม่ได้ก็ดูไปแล้ว เอ้ยมันมีโค้ดอะไรป่าวะ กะโล กะโล
ไม่ว่ะ
อะไร
แล้วไม่เขียนเรื่อง
คือใครเนี่ย
เออนะมันก็บอกว่าไม่เลยจบ
ใครให้เขียน เขียนกี่เล่มกี่บาทได้ปะ
ไม่ได้
แล้วมึงจะมาเขียนทำเพื่อ ปฏิเสธคนบ้างดิ โอ้ เบอร์เพื่ออะไร
อะไร
มีคนมาให้กูน้องให้น้องเขียนหนังสือให้แต่ไม่ให้ตังค์สักบาท เพื่อครับแบบ ไหนต้นเงินครับอยู่เงินครับอยู่เงิน
อืม
อยู่เงินครับขอเงินชัดเจนหน่อย
ไอ้ทอมยังไม่ได้ใช้หนี้กูเลย
นี่แหละ
ตู้เนี่ยมันวันนั้นมันบอกมันจะจ่ายตู้กู
ไม่ live stream มันกระตุกหรือว่าคิดไปเองวะ
ลื่น
โหกระจายเลยไหม
มิติกตัวไหนเก่งครับถามไว้เผื่อเล่น
ใครถามมึง
คนในเม้นต์อ่ะ
ไหนมึง เฮ้ยมันหลอนอะไรเพื่อนผิดไลน์แล้วเพื่อน
มีเพื่อนดูดีๆกดรีมึงกดรี
ผิดไลน์แล้วเพื่อนไม่มี เฮ้ยเออมีว่ะแล้วทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ อุ้ย ตีเร่งเลย เอาขึ้นแล้วโอเคมีตีตัวไหนเก่งถามไปเพื่อนตัวไหนเก่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็โกโจแหละ โบลี่ แค่นั้นเลย ถูกไหมเพื่อนมีแค่นี้ที่เก่งไหมหรือว่าไม่เก่งกว่านี้ โกโจก็เก่งสุดป่าวะเอาไปยูก็เก่งสุด
ถูกมันถูกถูก มันแล้วแต่เรา
ก็โบลี่เป็นแทงแค่นั้นเอง
มองตัวไหนเก่งตัวนั้นแหละ
เผื่อเล่นนี่คือเขาไม่เล่นเนาะพี่ครับยุทธศาสตร์ตัวนี้ยังหาได้ไหม
พี่ครับตอนนี้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้
โอ้มึงก็รู้
คิดเงินเลย
เป็นยังไง
หาไม่ได้แล้วมันตัวมันเก่งเหรอทำไมคนถึงชอบที่จะหามัน
limited แค่นั้นเลย
เอาไว้เทรดในอนาคตเหรออยู่ตังอยู่ตัง
ยูตะไม่มี passive ความสามารถด้วย กูไม่เข้าใจว่าจะหาไหม
มี น่าจะนะดูดิอะทุกคนดูเอา
ถ้าตัวรับแบบอีกิทอะ
คือ หลบ85%เหรออันนี้คืออะไร85%นี่คืออะไรไม่ใช่นี่หว่า มันคืออะไรวะเขาจะดิ
85%ระยะ ปะวะ ไม่มี passive อะง่าย
ต้องให้กูเป็นบ้า พี่ต่อหาไม่ได้แล้วเอาเทจากไอดีผมไปเนี่ย เดี๋ยวผมเป็นเดทผมเทให้ แมปใหม่เหรอเฮีย แมปใหม่เหรอมันเพราะมีคนถามแมปใหม่เหรอในเฟซว่ะคนตอบเป็นแมปใหม่ไหมมันก็ไม่ใหม่ป่ะวะหรือใหม่วะ
ตรงไหน
ๆไม่อะไม่
เอ้า
อีกเตะเด็
อ๋อผิด
เอาเข้าพี่แมน เข้า AR ไม่เข้า AV เฉยเลย ไม่หาไม่ได้แล้ว
ตอบไปแล้วหาไม่ได้แล้ว หาได้หาได้จากจินตนาการในฝันอะหาได้ หาในฝันนะหาได้ เอ้ยมันเพื่อนกูแท็กไปแล้วว่ามันไม่ขึ้นนะ ร้อนจัด
โอ้ติดแอร์100 ตัว
เพื่อนกูพูดเบาๆได้นี่หว่า แบบอยากได้ยินเสียงตัวเองอะในไลฟ์มันดังแค่ไหน ลั่นแจ๊ลั่นแจ๊ สนุกปะเฮีย
อะไรอะเพื่อนเฮ้ยคนไทยแซะกันเนี่ยเพื่อน
ว่าอะไรนะ
เห็นเกมจะรู้ข้อดีข้อเสียหรือควรปรับปรุงยังไงแล้วถ้าเป็น
พอ
map ระดับอย่าง Anime Rangers X ที่มีระบบซับซ้อนพอสมควรทั้งสุ่มตัวละครระบบเก็บสะสมระบบ UI ต่างๆรวมถึงกับการจัดข้อมูลผู้เล่น สิ่งพวกนี้ต้องอาศัยการใช้ อะไรไม่รู้ ความสามารถอยู่แล้วเป็นระบบที่จัดเก็บข้อมูล ของ Roblox ผู้เล่นระยะยาวใน Roblox คิดหน่อยนะครับ
มันมีจริงนะ
ไม่คิดอะไม่ได้คือไม่ได้นี่เขาเรียกบ่น คนปกติเขาไม่ได้ก็รอตัวใหม่มันจำเป็นต้องแสดงความคิดเห็นหรอกแค่นี้
อืม ตอบไม่เข้าใจทำไมถึงบ่น
มันกำจัด ID ไร้สาระแค่กำจัดตัวก็ดีละนี่ไม่ได้เวล120ไม่เห็นจะตาย
อุ้ย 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 ร้องดิ ร้องดิ ร้องดิร้องดิร้องดิ ไม่เห็นร้อย150ไม่ได้เหรอ
120เจ๊กูเนี่ย
เจ๊มึงคนไหน
คนรู้จักกูเนี่ย
แล้วทำไมเขาแท็กกันอย่างนั้นวะกูอยากแท็กไปแล้วบ่าย กนกเพื่อนกนกไหน คือรู้จักมึงเหรอ
ใคร
ไม่รู้อะ เขาบอกไอ้กนก เขาบอกกนกว่า
ไหนเพื่อน
น่ะนี่เม้นนะ
ไปแล้วบ่ายกนก กนกอะไร ไอ้โบ๊ทปะเนี่ย
ใครนะ ใครนะ
ไอ้โบ๊ทเหรอ
บ้า บัวจะมาดูทำไม
อีกี่หรือเปล่า
ไปแล้วบ่ายกนก ใครรู้อะไอ้เพื่อนเอาแล้วไง
โป๊กเกอร์ ไม่ได้จะอัปเดตเกมมันคอนเทนต์ตอนนี้นะอยากเปิดแบบนี้แหละเพื่อนดูดีเฟกแม่งโคตรสวยอะ เฟกโมเดลตัวละครต่างๆอยากทำแบบ เฮ้ยมาแต่ละวะ โอ้ย หรือว่าอะไรมันอะไรดีวะอยากเปลี่ยนแบบ มันเอียนอ่ะมันไม่มีอะไรทำอ่ะ ไม่มีอะไรทำเลยอะเออลงหากูกีตาร์หมดแล้วก็ไม่มีอะไรทำละ มันเป็นตันไปแล้วเพื่อน ไม่มีคอนเทนต์อะไรให้เล่นเลย
อืม ก็บอกแล้ว
อยู่ตัวเดียวกูปะ
ทำไม ก็ลงยูตะน่าจะแบบหาลงได้นะดีมาก
เออเบรุ
เฮ้ย
โอ้โหเบรุไม่มีเสื้อผ้าใส่
เพื่อนยูตะคนหานิ้วป่ะ
อืม
ยูตะคนหานิ้วไหม
กูหาไปแล้ว ไม่รู้
ควรเลยแล้วแต่
เนื้อแมวเลยก่อน
กดเลยมี25 อัน ชื่อดิกูก็หา ได้นี่มาไปดู
บอกเลย
เวลากับความเร็ว
มันจะเสียอะไรป่ะวะถ้าอย่าง
ไม่เสียอะไร ก็จะมีบวกแต่บวกเบรุ
ได้ตัวที่เท่าไหร่วะเนี่ยตัวยังไงวะ
อุ้ย
ตัวที่5,300อุ้ย มันขึ้นเลยวะ
ของมึงเหรอได้ตัวที่5,300ใช่ปะ
ใส่ไปยังไงนะเนี่ย เดี๋ยวเดา
ของมึงได้5,300ได้ที่อะไรวะดูไงวะ
ก็ดูตัวละครเลย
ของกูได้ตัวที่ ดูไงวะ อ๋อตัวที่6,700 6,500 จากเอ้ยรวมเลยดิ
อ้าว
เบอร์จะ ไม่แบกไก่ตัวนี้หน่อยเหรอวะ
ก็ต้อง
มีลูกสวยแล้ววะ ระยะกับลดเวลาการตี กดลง ลงดีแล้ว มาตาม ยากเหรอ โอ้ยของดีจัด
1,600 3,000 3ตัวดีกว่า
อัปเดตพรุ่งนี้ตอน4 ทุ่ม
พรุ่งนี้ใช่ไหมสรุป
4 ทุ่ม
นี่คนไทยชอบเบี้ยว
<laughs> คนไทยบิด
เวลาต่างชาติมันเป็นเวลาต่างชาติ
อ้าวแล้วสรุปคนไทยไม่อัปเดตเหรอไม่ใช่คนไทยทำเหรอแบบนี้
ไม่เขาต้องยึดหลักเวลาของต่างประเทศด้วยดิ
เหี้ยคนไทยเล่น
ก็ดูว่า developer เป็นแบบคนต่างชาติได้ป่ะแบบคนเขียนสคริปต์ทำโมเดลอาจเป็นต่างชาติก็ได้เหมือนไม่แน่นะ
น่าจะต้องมีมั้งแหละ
คงไม่มีไทยล้วนแล้วมั้ง
เขาต้องมีทีมงานเนี่ย
ไทยไม่เก่งขนาดนั้นหรอก
ไทยล้วน ไม่รู้ว่ะ
คนไทยไม่เก่งเพื่อน
ของสิ่งนี้หาโคตรยากเลยเนี่ย กูยังทำเบกิ้ง เออระหว่างโกโจกับไอ้นี่อะไรดีกว่ากันคงยิโร่อะ
โจโจ
โกโจ โอ้โหไม่มีนี่เลยกุญแจเลยไม่ได้ FK ไว้เลย
โอ้ แต่โมเดลยูตะอย่างนั้นวะ เออเพื่อนไอ้แม่มันที่จะซื้ออะ ที่กูจะซื้อตอนแรกอะไอ้นี่แบบเขาบอกว่ากูถามเอามาจากไหนทำเองเหรอเขาบอกว่าเปล่าเอามาจากฝรั่งฝรั่งมันแจก แล้วก็เอามาพัฒนาแก้บั๊กเอง
อ๋อ
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันพัฒนาจริง
นั่นแหละสิกูกลัวแบบว่าแบบอยู่ๆแบบหลังแจกฟรีไม่เอามาขายเฉยอย่างเงี้ยแต่กูพยายามหานะมันไม่มีใครแจกอะ
อาจจะรู้แหล่งก็ได้
ในกลุ่มดิสเปล่า
อยากได้อะเออพัฒนา map เองอะ เพราะการคิวเซนโอ้โหแม่งเอ้ยรู้งี้ไม่น่าลงเลย0%ไอ้1%ริบหลีกเอ้ย
เยอะนะ
ได้มาคุ้มนะสี่เกต ไปดูในตู้ดิมันมีเพชรตั้งเยอะอะ
ซื้อเนี่ย
มันมีที่ซื้ออยู่ แต่แค่ว่าร้านค้ามันจะมา random drop หรือเปล่า
ตอนไลฟ์ใน TikTok คนดูเป็นร้อยอะตอนเล่นแบบฟิตอะ
ไลฟ์ไลฟ์สปา
ไลฟ์ขายปลาแบบดูเป็นพันอะ ปลาดูด้วยนะ
เนี่ยเบสมีตัวหนึ่ง
ขอโทษสังคม
เบสมีตัวหนึ่ง มีโลด้วย โอเค
ได้ไหมเอ้ยได้แล้วพอดีเลยสองตัวแล้ว
ร้านค้าสีส้ม
เอ้ยสองตัวพร้อมกันเลยว่ะ นี่ไง ราคาอยู่ไหน
ร้านค้าเป็นสีส้มอ่ะอยู่มุมโซนสีส้ม shop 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 ตรงคำว่า shop
เพื่อนเวลาเจนรูปมึงใช้อะไรนะ
โอ้ เอาหมดเพชรเลยเหรอไว้ก่อนเลยแล้วกัน
ก็ถึงว่า
ว่าไงเพื่อน
เวลาเจนรูปใช้บอก GPT ว่าอะไรเจนภาพนี้ให้หน่อยเหรอ
ใช่ใช่เจนเริ่มนี้ให้หน่อย
เฮ้ยตัวไหนดีวะเบส ที่3 โล
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมีโลเต็มเลยเพื่อน7 โล7 โล
เอาดิ
มันอะแตกกลางไลน์ล้านล้านหนึ่ง กีบ
ไอ้เหี้ยถ้าลั่นยิงขึ้นมาอย่าร้องนะเบส เฮ้ยเมื่อกี้บับลุงอ่ะ อ๋ออันนี้นี่ว่ะ
บ่าย เหลือง ติดลุงมาเลยขอลุงหน่อยลุงพอลุงพอไม่ต้องสองยุดหนึ่งหรอกขอลุงขอลุง ปีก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  ปีกหรืออะไรก็ได้ขอเป็นลุง ลุงเกลือก็ได้จะเป็นลุงก็พอ หรือไม่ก็ทองบัฟก็ได้บัฟทองทองคู่ได้ไหมทองคู่ เอ้ยอย่างมาเลย โอ้ยหมดนี่ฮาโลจะไหนได้ยะมันพิกาโลมันหายังไงวะมันเป็นตัวอีพิกเหรอ
โอ้
เฮ้ยมึงมีตัวนี้เยอะเปล่า ไอตัวเนี้ยเนี่ยดันดันดันอ่ะ วิธีหามันได้ห้าเนี่ย
นะ
ของอีโวมันอะ
พิกโกโลง่ายกว่า
อ๋อไอ้เหี้ยเป็นตัวรีเจนเหรอ
เออแล้วมึงก็ไป FK เอาอันเนี้ยเนี่ยเบส FK เอาอันเนี้ยให้ได้สัก40 อัน40 อันมึงได้40 โล
ลงกี่ล้านชั่วโมงละ ลงนานปะ
ไม่นาน
ตอนนั้นเมื่อกี้ลืมเลยเนี่ยทีอย่างดิอีโวก่อนเหรอที่อีโว
มึงมีดันดันดันปะล่ะ
มีตัวเดียวเนี่ย
ไม่ใช่มีตัวอื่นอ่ะอีกอ่ะมีอีกปะ
เนี่ยเยอะแยะเลย
มีอีกตัวหนึ่งวะไปดูเดว่ามึงมีของอีโวมันหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีก็ไปลงเด ได้5 โลเลยนะเว้ยอีโวต้นหนึ่งตัว
เจนรูปนานไหม
ห่วง ไม่นานไม่นาน ไหนไอ้รัน ไออีโวไม่ได้เนี่ย
อีโวได้กดไปที่ไอ้นี่ก่อนดิข้างหลังปิด ตัวนี้อีโวไปแล้ว ก็อีโวอีกไงอีโวให้มันมีไอ้นี่ไง
ก็ไม่มีตัวมันแล้ว
นี่เดินไปมันมีตัวเมื่อกี้เห็นอยู่กดไอ้นี่ดิข้างหลัง เออไอ้กดตรงเนี้ยเนี่ยมันใช้ของแค่นี้เอง ที่กูบอกว่ามันง่ายอ่ะ
อ๋อไหนตัววะ
ไม่เห็นกันอ่ะน่ะเออโยกอยู่นะ
โยสะเธอโยงอยู่ในฟอร์ แล้วลงมันลงจากไหนหาจากไหน
เรียบร้อย
หาจากไหน
ฮะ
หาจากไหน
ตามมาดิ
โอ้ยมึงบอกกูก็ได้กูบอกเองก็ได้
ที่มึงไปลงเมื่อกี้ ลงด้วย
อ๋อชาเลนจ์
แบบ
มันไม่มี
มี
ไม่ได้ดรอปเลย
อ๋อยังไม่มานี่หว่า
โอ้ แรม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  แรมแรม แรมแรม แมปหมาอย่าไปเล่นเลยคอนโด <laughs> อยาก เพื่อนเรียบร้อยมีศัตรูแล้วหนึ่งเพื่อนเพิ่มศัตรูหนึ่งคน
แล้วมึงเดินเล่นอะไรในแมป
อืม
ไม่ทำอะไรอ่ะมา เออ ไม่มีคอนเทนต์ให้เล่นเลย
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน AI เจนรูปได้โหดมากเลยอะ
แล้วดูไงพวกไก่ไก่
ไหนดูดิ
เพราะว่าจะเอาไหมเนี่ย
เดี๋ยวส่งให้ดู อันนี้เหมือนมากเลยด้วย
ว่าแล้ว
ถ้าเป็นภาพแบบเหลี่ยมๆตรงๆอ่ะ
อันนี้เขาเอาตัวละครเราบล็อกมาให้เขาเจนเหรอ้
โอ ย
เออดูดิ
เนี่ย
โหเพื่อนอันนี้มันเรียบง่ายอ่ะมันดูแบบให้มันมึงบอกให้มันดูดีกว่านี้ให้มันดูมีชีวิตกว่านี้เลย มันดูน่าจืดมา
มึง